สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP Gold อีกเช่นเคยค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตทุกข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำให้ท่านผู้ชมทุกท่านไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ และสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จนถึงเช้าวันนี้นะคะ ปรากฏว่าราคาทองคำเนี่ยก็สามารถเอ่อกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะคะ ก็สาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้มีแรงซื้อเข้ามายังทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ก็หลักๆยังคงเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็ถือว่ามีข่าวใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของ เอ่อของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็สร้างความวิตกกังวลใหม่ๆให้กับเอ่อตัวของนักลงทุนนะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเองตอนนี้นะคะ ก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบเศรษฐกิจโลกนะคะ หลังจากที่เอ่อ เนื่องจากว่าผลกระทบจากการแพร่เอ่อระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็รัฐบาลต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็เลยเริ่มออกมีมาตรการนะคะ ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คืนวันศุกร์เนี่ยก็ยังมีการเปิดเผย ข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ จากทางสหรัฐเนี่ยที่ปรากฏว่าออกมาซบเซานะคะ ก็จะเป็นตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายนะคะ ประจำเดือนเมษาของสหรัฐ คือวันคืนวันศุกร์นะคะ ก็ปรากฏว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยออกมาก็ปรับตัวลงสู่ระดับ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะคะ จากที่คาดการเอาไว้นะคะที่ สามสิบหกจุดเก้า นะคะ ซึ่งถือว่าก็ลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ที่ระดับ สี่สิบแปดจุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นตัวดัชนีที่มันอยู่ต่ำกว่า ระดับ ห้าสิบ นะคะ ก็บ่งชี้ถึงภาวะหดตัวของภาคการผลิตนะคะ แล้วก็ถือว่าดัชนีตัวนี้ที่ออกมานะคะ ก็ทำระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาปี ห้าสอง นะคะ หรือพูดง่ายๆว่าต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางตลาดหุ้นดาวโจนส์เองเนี่ย ตอนเอ่อวันคืนวันศุกร์นะคะ ปรากฏว่าก็ปิดร่วงลงมา หกร้อย จุดด้วยนะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยก็วิตกกังวลกับข่าวคุณทรัมป์นะคะ ที่ขู่ที่จะเก็บภาษีจีนรอบใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเอ่อทางคุณทรัมป์เองนะคะ ก็ มีการเปิดเผยนะคะว่า เอ่อมีการตำหนินะคะ รัฐบาลจีนที่เอ่อได้ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะเอ่อเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับต้องการที่จะกดดันแล้วก็เอ่อขู่ขู่ประเทศจีนนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ก็ปิดลงมาปิดลบลงไป หกร้อย กว่าจุดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวโบจะขอเรียนเชิญอาจารย์ปุ้ยเนี่ยเข้ามาอัปเดตแนวโน้มในเชิงเทคนิคเลยนะคะ ว่ามุมมองราคาทองคำในอาทิตย์นี้นะคะ หลังจากที่วันศุกร์สามารถปิดตัวขึ้นมาได้เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยมีมุมมองอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปุ้ย
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ปุ้ยมองราคาทองคำในสัปดาห์นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับวันเอ่อ วันนี้มันมันมองลักษณะที่เป็น rebound นะครับนะแต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะฮะว่ามันจะสามารถจะกลับขึ้นไปยืนระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญขึ้นไปได้ไหมนะครับ แต่ว่า ถ้าสามารถที่จะ กลับขึ้นไปยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยมันก็ยังมีแรงกดดันอยู่นะครับ นะมันมีอยู่สามระดับที่ที่ยัง ยังไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ นะแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญ เจ็ดพัน เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญนะครับ สามด่านเนี้ยยังยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆนะครับนะเพราะว่ามันอยู่ใต้เส้น downtrend นะครับนะ ก็ยังคงต้องเผชิญกับ แรงกดดันนะฮะคือพูดง่ายๆว่าการดีดตัวขึ้นเนี่ยยังยังอยู่ในวงจำกัดอยู่นะครับ นะในเบื้องต้นมันมองเป็นลักษณะการ rebound ในรอบสั้นๆนะครับ แต่ถ้าดูในรอบสัปดาห์แล้วเนี่ยนะฮะมันจะถ้าเราจะดูจากกรอบใหญ่ๆแล้วเนี่ย มันมันน่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นกรอบ sideway กรอบใหญ่ นะครับนะระหว่างวันก็เป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นไป นะฮะ นะกรอบสัปดาห์เนี่ยนะฮะมันจะอยู่แถวๆบริเวณ อ่า พันหกร้อยแปดสิบถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เหรียญ นะครับนะน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้นะฮะตลอดทั้งสัปดาห์นะครับดังนั้นก็คงจะต้องเก็งกำไร ภายในกรอบ นะครับนะวันนี้ก็อยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญนะฮะในระหว่างวันเนี่ยนะครับนะคงคงจะวิ่งอยู่แค่นี้นะครับนะยังไม่มีปัจจัยใดใหม่เข้ามากระตุ้นนะครับนะมี ดอลลาร์มันก็ยังแข็งค่าอยู่นะครับนะในขณะที่ ดาวโจนส์นะฮะดาวโจนส์วันศุกร์เนี่ยปิดลบ นะครับ ทำให้ทองคำนั้นดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าก็ มองว่าเป็นรอบสั้นๆนะครับนะยังน่าจะมี ลักษณะของการ สร้างฐานราคาอยู่นะฮะในช่วงในช่วงนี้นะครับยัง ยังไม่น่าจะดีดตัวได้ไกล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คงจะต้องติด ติดตาม ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเป็นระยะระยะนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ยังยังคงเป็นปัจจัยอยู่นะครับที่ที่ ยังยังน่าจะหนุนได้นะครับน่าจะเป็นปัจจัยหนุนได้นะครับแต่ว่า ในในเรื่องของ การปลดล็อกเนี่ยนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นปัจจัย อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่ยังน่าจะกดดันราคานะครับ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ภาพรวมทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ราคาก็ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง นะครับนะซึ่งมองเป็นในลักษณะที่เป็นรูปแบบที่เป็นไซด์เวย์ซะมากกว่านะครับ นะในขณะที่ อาร์ เอส ไอ นั้นนะฮะยังยืนอยู่เหนือระดับ ห้าสิบ นะครับแต่ว่า แมค ดี นะฮะ แมค ดี เนี่ยยังต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับสัญญาณค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาทองคำนั้นยังคงเคลื่อนเคลื่อนตัวในลักษณะที่เป็น sideway ออกด้านข้างไป นะครับอ่าก็คงจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบนะครับอ่าก็ ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยเปิดตลาดก็น่าจะเป็นลักษณะของ sideway up นะครับดังนั้นเนี่ยการ ดีดตัวขึ้นนะฮะก็ยังมองว่าแนวต้านหนึ่งแนวต้านทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะฮะยังไม่น่าจะเกินนี้นะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับแนวรับนะก็ก็คงจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะเราคงจะต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะสำหรับแนวโน้มในเชิงเทคนิคในวันนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์ปุ้ยให้ไว้นะคะว่าแนวรับนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญนะคะ ในส่วนของค่ำคืนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งตัวนะคะ ในเวลาสามทุ่มตรง ก็คือเป็นคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะคะ ตัวนี้คาดการไว้เป็นบวกกับราคาทองคำนะคะ คิดว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยน่าจะออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของผลกระทบจากทางโควิด สิบเก้า ที่เราจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่ามันก็กระทบกับเศรษฐกิจเราก็มีผลกับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแนวโน้มกันอีกครั้งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการทันเรื่องทองกับ GCAP GOLD นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป สวัสดีค่ะ